สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไอ้อันนี้ครับ ไอ้บักทุเรียนใส่เข่งพี่น้อง ในเมื่อบ่ทันพร้อมพี่น้อง ระบบน้ำบ่ทันพร้อม แต่ว่าได้แต่ต้นกล้ามาแล้วครับ ได้บักทุเรียนมา ระบบน้ำก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง ดินก็บ่ทันเตรียมพื้นที่ก็บ่ทันมีพี่น้องเอ้ย สั่งมาห้าต้น ที่นี่ก็ต้องหาวิธีครับ วิธีปลูกสองปีสามปีให้มันจะไปกินหมากพี่น้อง ได้หมากได้ผลนี่ล่ะ อ่า ก็เลยสิใส่เข่งไว้พี่น้องเอ้ย สิพาเฮ็ดใส่เข่งไว้ จักปีหนึ่งมันยังปลูกก็ได้พี่น้อง เข่งมันใหญ่ อ่า ที่สั่งมานี่ก็เป็นไอ้นี่แหละครับนี่ เป็นทุเรียนทุเรียนไอ้ น้ำดำครับพี่น้อง สั่งมาทาง เฟซบุ๊ก มาจากไอ้ยะลาพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเลือกจั่งใดหมดออกมาให้ มันบ่ได้ไปเลือกเองเพิ่นเอาใส่กล่องยัดมาให้โลดครับนี่ ต้นละแปดสิบบาทพี่น้อง ต้นละแปดสิบบาทคันในหมูซังคิงครับพี่น้องก็ยาวอยู่ครับ เออก็สิได้หกสิบเซนอยู่พี่น้องเอ้ย ต้นหมูซังคิงสองต้นพี่น้องนี่ไปเปลือบลาอยู่นี่ หมูซังคิงสองต้น น้ำดำสามต้นพี่น้อง เป็นห้าต้น ก็จะได้ซื้อเข่งมาห้าเข่งพี่น้องเลย ไอ้มองปูกับ บ่ทันได้เอาออกครับมันมันกับอ้อยพี่น้อง ยังเขียวเหงาๆอยู่เขาก็ปลูกได้บางเดือน เดือนหนึ่งเดือนสองพี่น้อง ปลาอ้อยพี่น้อง ปลาอ้อยให้ ให้มันพี่น้อง ให้มันพี่น้องบ่ทันได้เอาออกอยู่พี่น้อง คุณละเดือนมกราพี่น้อง พฤศจิกามกรา จังสิได้เอาออก อยู่เอ่อ เนี่ยครับมันค่ามันอยู่นี่ครับมันเลยปลูกว่าท่านใดพี่น้อง ก็สิเตรียมไว้ท่อน้ำไว้ซะก่อนพี่น้อง เดินน้ำมาไว้ซะก่อน เนี่ยสวนมันนี่ปลาอ้อยนี่พี่น้อง นี่ พวกปลาอ้อยนี่ละ โอ้ยครับหากมันทาง อ้อยกับตอสองกำลังเกิดครับ ก็เลยบ่มีหม่องปลูก ย้อนความอยากได้พี่น้องเอ้ย เอาเอาไอ้พันธุ์มาก่อน ที่นี่ก็ต้องใส่เข่งแล้วพี่น้อง ใส่เข่งไว้ซะก่อน เพื่อความดูแลง่ายกะว่าใหญ่ๆ จังไปปลูกพี่น้องคันมันหลอดก็คือหลอดบ่หลอดก็อยู่ในเข่งนี่ละ เอาเฮี้ยงกันไล่ทรายไปเนี่ยครับ ระบบน้ำกับว่าท่านเดินครับพี่น้องว่าท่านนั้นว่างระบบน้ำไปอยู่ มันก็เลยปลูกว่าท่านใด ก็สิได้ใส่เข่งก่อน โอ้ดินผมก็เตรียมไว้แล้วครับ ดิน ดินกับปุ๋ยใบไม้ผมเฮ็ดไว้แล้วครับ ผสมกันสองสอบสอบหนึ่งผมเทแล้วครับข้างทางผม อันนี้เป็นดิน ดินใบไม้ครับปุ๋ยใบไม้ มักด้วยขี้งัวครับ อ่าเข่งกันนี่แหละครับนี่เอามานี่ เข่งนี่ เข่งราคาห้าสิบห้าบาทครับเข่งหนึ่ง นะครับดินเตรียมสิ สิผสมครับสิผสมปุ๋ยซะก่อนครับจะ ผสมดินซะก่อนจังเสียลงปลูก สำหรับ ผู้ที่วางแผนสิปลูกครับ เฮ็ดให้มันใหญ่ก่อนพี่น้องจังปลูก เนี่ยเมษานี่ก็ฮ้อนอยู่พี่น้อง สิข้านกั้งแดดกั้งฝนให้มัน เอาให้มันใหญ่ๆจักหน่อยก่อนจังไปปลูก โดยใส่ไก่ใส่เข่งไว้ก่อน หดน้ำก็หดอยู่ห่มนะครับ บำรุงไปซะก่อน คันได้แกบดำอ่า แจบแจบไอ แกบสดนะครับ เปลือกเขาอะครับ ผสมกับสิ อ่าดินกับสิล้วนซุยจังหน่อยครับ แต่นี้บ่มีครับผมขี้คร้านหาคือ แต่บ่มีครับ ก็เลยได้เอาจังซี่นะครับใบไม้ใส่เอา ปุ๋ยใบไม้ผมนี่ละผสมไอ้ ปุ๋ยหมักขี้งัวพี่น้อง นี่ ที่ผสมใส่กัน จักผมว่ากะว่าจักปีหนึ่งครับนั่งสิปลูก ที่เคลียร์พื้นที่ว่างระบบน้ำให้มันแล้วกัน ระบบน้ำก็ว่าท่านใด สิเอามันเอาอ้อยครับออกปีนี้เท่ากันนะพี่น้อง เลยไปใส่เข่งไว้แล้วกัน นี่ครับเข่ง เข่งห้าเข่งครับห้าต้น กับว่าเฮ็ดยากครับ เดี๋ยวผมจะพา เอาดินใส่ เนี่ยครับพุนตัวหนึ่ง ห้าเข่งครับ เลี้ยงไปก็ก่อนพี่น้อง ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนผมย่านบ่รอด นี่หน่อยนึงพี่น้อง ว่าเพียงหัวเขาไอ้น้ำไอ้น้ำดำนี่ ตาหมูสังชิงงามอยู่ครับ ใบปลาปลาอยู่ ครับเลี้ยงไปสักก่อน ครับ ผสมปุ๋ยพี่น้อง เอาขี้ดินนาดินครับ กองแล้วก็ปุ๋ยที่ผมเฮ็ดไว้ครับปุ๋ยใบไม้แห้งครับ ผสมหมักขี้งัวครับผม เนี่ยผมถือมาผสมแต่ว่าผมเทใส่แล้วครับกระสอบหนึ่ง เดี๋ยวผมสิเทอีกผสมอีกกระสอบหนึ่งครับผมเป็นสองกระสอบครับ ดินอาจสิบ่พอหรือจังใดบ่ฮู้ครับว่าว่ามันไอ้ หาเข่งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปผสมลองเบิ่งก่อนครับบ่พอก็จะหาหน้าดินมาใส่ใหม่ครับผม นี่ครับ ว่าเป็นอาหารเสริมนะครับนี่ขวดขวดน้ำครับพี่น้อง ขวดไอ้ เครื่องดื่มพี่น้อง นี่ โอ้มันเหลือผมพี่น้อง ขวดเครื่องดื่มเด้อพี่น้องเด้อ มาเสียบใส่กลางเด้อพี่น้อง เสียบใส่กลางมาเดี๋ยวเอาขวดน้ำมาได้ครับ ขวดน้ำมาตั้ง แล้วก็เอาต้นบักทุเรียนเข้ามาวางลองลองเบิ่งกันครับผม อันนี้ มันวิตามินอีหยังหรอกครับ มันเป็นอาหารเสริมครับพี่น้อง เอามาตั้งว่ากันมันสุดพี่น้อง ขันย่างว่าใส่ดินลงไปนี่ เอาหดไปน้ำนี่มันไอ้ต้นบักทุเรียนเขาสิสุดลงสุดลงครับ อันนี้เอาตั้งไว้มันค่ากระเดยนี่พี่น้อง เอาไอ้เดี๋ยวผมเอาต้นทุเรียนมาตั้งร่องเบิ่งก่อนมันได้ระดับไอ้ ขอบเข่งว่าพี่น้องเลย นี่นะครับ นี่ มาตั้งร่องเบิ่งพี่น้อง อ่าผมกะสิเอาประมาณนี้ครับ เอาดินขึ้นถมประมาณนี้แหละนี่ นี่ครับ ขันมันสูงเกินไปกันยับลงอีกก็ได้ครับ แต่ผมว่าอยากสูงอยู่จังหน่อย เดี๋ยวผมยับลงอีกจังหน่อยกัน พอดีตั้งก้นพอดีพี่น้องขวดหนึ่งนี่ ตั้งก้นนั้นไอ้เข่งได้พี่น้อง เอากลางๆเลยพี่น้องเด้อ เด้งเอา เนี่ยครับต้นละแปดสิบบาทครับพี่น้องนี่ ทุเรียนแปดสิบบาท สีมาเห็นเห็นมันเป็นต้นสองพันสามพันพี่น้องเอ้ย จากต้นแปดสิบบาทนี่ละนี่ เดี๋ยวผมเอาดินใส่ก่อนครับ เอามันถ่วมๆนี่แล้วผมอาจจะตั้งเอากีบไอ้ถุงออกครับผม ตัดหอดออกจักหน่อยครับพี่น้องเลย จำว่าท่านขดดอกไว้มันเป็นต้นหน่อยอยู่ครับ คันปลูกกับพอดีปลูกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมตัดออกจักหน่อยก่อน นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้องนี่ ปลูกแล้วรดน้ำเลยพี่น้องเดี๋ยวก็ค่อยซึมลงไปครับ มันซึมลงไปแล้วมันกะ พุ่นละหดทั้งลุมพี่น้อง เบิ่งว่าหากขันหากสิเดินนะครับหากเดินแล้วนี่ยอดที่ทั้งออกเลยพี่น้องนี่ ปล่อยไปไปเวงสี่สักกันครับผม จักเดือนหนึ่งจังใส่ปุ๋ย ครับเสร็จแล้วไปตั้งในโฮมพี่น้องเลย เอาสั้นไปหันละ ตั้งไว้ในโฮมซะก่อน หดน้ำกะ มือเว้นมือก็ได้พี่น้องเลยคันว่า อันนั้นกับหดสมือก็ได้พี่น้องเบิ่งว่ามันนั่นบ่ มันซุ่มมันหยังบ่ พวกละครับปีสองปียังปลูกก็ได้ครับขันลงกระถางยังสั่งสิละ ไปกับอ่าขันไปปลูกกับ แกะตูดเข่งเลยครับพี่น้องปาดเข่งเลย ปาดเข่งลงดินเลยพี่น้องจะกินหมากภายในสองปีพี่น้องสองสามปีจะกินหมากพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ผมว่ามันสิรักษาง่ายเพราะว่าระบบน้ำว่าท่านมีครับมองปลูกกับว่าท่านมีครับ นี่ก็เตรียมการไว้ก่อนครับพี่น้องเลย เลี้ยงมันใหญ่ก่อน การข้ามกันละเขาไปปลูกเอาเอง หาต้นนี่ยังอยู่สองเก่าพี่น้อง เอาเฮี้ยงกันไหลใส่ไปนี่ละนี่ มีให้อยู่หาต้น มันจังบ่ได้ลากสายนั่นสายนี่ไปย่างครับว่าต้องย่างไก่พี่น้อง ย่างสองเก่าหอดหาต้นพี่น้องเอง เลี้ยงไปแล้วกัน นี่แหละครับแนวทางครับ ครับลงกระถางไปแล้วครับ อันนี้หาต้นพี่น้องเลย อ่า สรุปแล้วก็คือเข่งครับเบอร์เบอร์กลางๆนะครับเด้อ เบอร์หน่อยก็ว่าแมน ขวดนี่อ่าสิงกับสร้างครับพอดีครับเอาปากมันนั่ง นั่งก้นได้ครับผมแต่ก็จังถมดิน ขวดพอดีเลยครับ แต่ก็จังเอาทุเรียนนั่ง อ่าขนดินมันเต็มเอาทุเรียนนั่งพี่น้อง นี่ ยำหดน้ำไปปุ๊บนี่มันจังสิว่าสุด ขันว่าห้องบ่ครับมันสิสุดไปน้ำขี้ดินครับผม มันสิยับยับยับลงไป อันนี้เอาข้างขวดเลยครับรับรองบ่ ลงไปใส่พี่น้องเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวจักสองสามมือครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ไหมว่ามันสิต้นใหญ่ซ้ำใดนี่ อันนี้กะห้ากะบ่คดครับพี่น้อง ไอ้ต้นนี้ที่มันออกยอดนี่ครับเดี๋ยว ออกยอดที่เอามาออกยอด มันแท่งของนอแหละครับนอสีขาวๆออกมาประมาณจักเส้นหนึ่งพี่น้องมันเลยแทงยอดออกมานี่ ผมก็เลยเอาออกใหม่ให้ให้มันเริ่มต้นใหม่ นี่ครับ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งครับ ผมมา อัปเดตให้ไหมมาถ่ายทำให้ไหมให้เบิ่งใหม่ว่าความก้าวหน้าของบักทุเรียนนี้มันเป็นยังไง อ่าคดนะครับคดมันสีเนี่ยครับผมตัดออก งอลองคองเลย เป็นฝอยฝอยหักฝอยครับ ที่มันออกขาวๆกับมี่ครับ มันอยากคดจังหน่อยครับต้นไง ต้นอ่า ต้นใหญ่ๆสูงๆนี่ครับนี่ นี่ อ่ามูสั่งคิงครับ ใบใหญ่ๆนี่ ต้นเก้าสิบบาทครับพี่น้อง ผมสั่งมาจากพุ่นละจังหวัดละอ่ายะลาครับ ในเพจเพิ่นนี่ละ ไผ่ต้นนี้ พวกนี้จะเป็นน้ำดำครับ มันต้นน้อยอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นส่งมาจังใดก็เดี๋ยวปลูกจังซั่นนะครับ อันนี้จักบ่เป็นกระดูกครับนี่เป็นงางาจังน้อยสมบูรณ์บ่นี่ อ่ะสมบูรณ์ลองเลี้ยงเบิ่งพี่น้องเลย ต้นนี้ จดลวดจังน้อยอยู่นี่ มาถือขี้ดินทรายแถวอีสานนี่จะเป็นจังไดนี่ เพิ่นว่ามันเป็นขี้ดินเหนียวเลยครับ เพิ่นห่อมาเป็นขี้ดินเหนียว ขี้ดินเหนียวบ้านเฮาครับขี้ดินแดงนี่นี่นี่เหนียวเหนียวนี่นี่ เหนียวคัก เหนียวแปะแหลบแปะนะครับนี่ เป็นขี้ดินเหนียวขี้ดินดากบ้านเฮาเนาะ ขี้ดินดากพี่น้อง แต่ก่อนเอามาเล่นในปั่นหูมาหูสร้างครับ กินข้าวเหนียวปั่นเข้าไปติดมือดีปะเนี่ยละนายครับพี่น้องเอ้ย บักขี้ดินเหนียวนี่ละ เอาวันนี้ผมขอ ลาคลิปตัวนี้พอกันไหมครับพอกันไหมครับคลิป หน้าครับผม สวัสดีครับ